กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ตั้งเป้าหมายของการทำหน้าที่เพื่อที่จะ ลดการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับโดยกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า เราจะทำให้สังคมนี้เป็นสังคมที่รู้หน้าที่ เป็นสังคมที่เคารพสิทธิมนุษยชน แล้วก็เป็นสังคมที่ได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม เพราะฉะนั้นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้รู้ถึงสิทธิ หน้าที่ รู้ถึงเสรีภาพรู้ถึงสิทธิมนุษยชน เป็นพื้นฐานที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับการขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย เราขับเคลื่อนผ่าน ภาครัฐภาคเอกชน ภาคธุรกิจ เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 66 ล้านคนของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราขับเคลื่อนหลักๆนั้นผ่านไปทางแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 4 ซึ่งจะหมดในปี 2565 นะครับต่อไปก็จะเป็นแผนฉบับที่ 6 2566 ถึง 2570 นะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน ซึ่งจะหมดปี 2565 เหมือนกันก็ต่อไปก็จะเป็นแผนระยะที่ 2 นะครับ 2566 ถึง 2570 เพราะฉะนั้นภาครัฐ ภาคพี่น้องประชาชนภาคประชาสังคมเราขับเคลื่อนผ่านแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ภาคธุรกิจเราขับเคลื่อนผ่านแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน พอไหมครับที่ทำให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนลดลงไม่พอนะครับ เราเพิ่มคำว่า เราขับเคลื่อนเรื่องของการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนผ่านบวรคือบ้าน วัดโรงเรียน บ้านคือเราพยายาม สร้างการรับรู้ให้ความรู้กับประชาชนผ่าน ลงไปถึงจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน ผ่านองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งอบจอบตและก็เทศบาลนะครับนี่คือบวร นอกจากนั้นแล้วเราก็ขับเคลื่อนผ่านวัด วัดคือทุกศาสนาครับทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาซิกและก็ฮินดู ทุกศาสนาต้องการให้คนเป็นคนดีรักกันอยู่ร่วมกันอย่างสันติเพราะฉะนั้นบ้านวัดนะครับทุกศาสนาก็จะช่วยกันในการสร้างความสมานฉันท์ลดข้อพิพาทให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ครับสำหรับโรงเรียนเราหมายถึง เราจะใช้คู่มือสิทธิมนุษยชนศึกษาเข้าไปในทุกช่วงชั้นของโรงเรียน เพื่อปลูกฝังส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในกระบวนการศึกษาของเรา รู้หน้าที่รู้สิทธิ์เคารพสิทธิ์แล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิ์ที่สำคัญก็คือต้องรู้ว่า ถ้าถูกละเมิดแล้วจะขอรับการเยียวยาได้ที่ไหนและที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเป็นฝ่ายละเมิดผู้อื่นจะถูกลงโทษอย่างไรนะครับเราหวังว่าเยาวชนหรือเด็กที่อยู่ในกระบวนการศึกษา เมื่อจบผ่านกระบวนการศึกษาไปแล้วจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพสิทธิมนุษยชน ถ้าเยาวชนของเราเคารพสิทธิมนุษยชนแล้วนะครับสังคมเราก็จะอยู่กันอย่างสันติแล้วก็ ไม่ละเมิดซึ่งกันและกันเป้าหมายของเราก็จะทำให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนลดลง เราหวังไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ e-learning ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ยังมีเนื้อหารายละเอียดที่ท่านสามารถเลือกศึกษาได้ หลายวิชาหลายเรื่องราวที่จะทำให้ท่านรู้หน้าที่ของท่านรู้สิทธิ์ของท่านแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านในการใช้ชีวิต แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีปัญหาต้องการสอบถามต้องการปรึกษาข้อกฎหมายก็ติดต่อได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพหรือโทรศัพท์ได้เลยครับ1111 กด 77 ขอบคุณสวัสดีครับ